สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่นหนึ่งโปรร้อนแรงคูณสองเจ็บๆราคาโดนๆโปรโมชั่นสองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผมโอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม boysick กับเกม Slamdunk นะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตบหมา อี พี ที่ห้าแล้วนะต้องบอกว่าในสี่ อี พี ที่ผ่านมานะครับ SG โน หนึ่งยังไม่สามารถเอาชนะ boysick ได้เลยนะครับแล้วก็ win rate ของ boysick ในการเจอกับเขาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะจ๊ะเพราะเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเล่นไปอยู่ทีมเดียวกันแล้วแม่งโยนยับเลยนะครับเล่นอย่างกากนะฮะในวันนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาคือใครนะเขาคือเด็กปากแซบอยู่ในกลุ่มนะฮะเป็นเด็กกระโปกนะที่คอยเอาแต่แซะจิกกัดเกาะคนดังไปทั่วนะครับเวลาตบ pro player ได้ทีนึงก็เอามาลงทีนึงในสิบเกมตบได้กี่ทีก็ไม่รู้นะฮะก็คือเขาจะเป็นคนปากแซบแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีแอบแซะว่าเอ้ยเจอกับ PG ตัวสำรองแบบบิ๊กซอยไม่อยากจะแบบไปตบเท่าไหร่รู้สึกว่าไม่ควรให้ค่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าระหว่าง PG ตัวสำรองของทีม God Top สามของประเทศนะฮะกับคนที่ไม่เคยแม้แต่จะเล่นในลีกนะฮะเล่นในแมตช์แบบการกุศลไปวันๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมตช์ระหว่าง PG ตัวสำรองของทีม God นะฮะกับ SG ที่ดีแต่ปากใครจะเป็นผู้ชนะนะเกมนี้มากับมิสอีแกงสุดอันดับสามนะฟิปปิ้งเชอรี่ซากุโรนแล้วก็กันซ่าเป็นโอดะนะ comp ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับทาง boysick เลือกเป็นฟูจิมะตัวถนัดแล้วก็จิโนไซเป็นแว่นแตกแล้วก็ไวโอเลนเป็นลิงนะครับในแมตช์นี้นะครับต้องมาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะในเกมนี้ต้องบอกว่าถ้ามิจจี้แค่ปล่อยบอลได้นะครับทีมของ SG จะได้เปรียบไปทันทีเพราะว่าสอง rebound นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ปล่อยบอลได้ทุกตัวด้วยนะในขณะที่ทางของจีโนไซเล่นเซนเตอร์อาจจะดีก็จริงแต่ว่าตัวมันช้านะครับโซนยากนะครับแล้วก็ลูกนี้ครับชูตมาเสีย rebound ไปได้ครับ boysick ฮะขึ้นเกมมาลูกนี้แล้วชูตพื้นที่โล่งแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ เกมป้องกันก็ยังกากอยู่นะครับสำหรับ SG โน หนึ่งนะฮะ บอลมาเริ่มที่ SG ครับหมุนตัวมาแบบนี้ส่งให้ซากุยิงรบกวนรุนแรงแบบนี้แล้วโดนลิง rebound ไว้ได้ครับโอ้โหกำไรจะจัดครับช็อตนี้แล้วยังไม่ชูนะครับลิงลูกนี้ชูตไปโดนบล็อกไว้ได้ครับจังหวะนี้ตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับลิงเพราะว่าระยะมันตกถึงนะฮะเรา dunk มาแบบนี้ยังเก็บบอลไว้ได้อยู่นะครับส่งบอลให้ซากุลูกนี้ยังไม่ลงครับ แล้ว rebound ไว้ได้สวยครับจีโนไซจังหวะนี้ boysick ครับดึงเชิงรออยู่แล้วโยกมายิงโอ้โห step แบบเหลือร้ายจริงๆเรา dunk ลงไปครับจีโนไซขึ้นนำไป สี่ศูนย์ แล้วนะฮะสำหรับทีม boysick บอลมาเริ่มที่ SG ครับจะยิงหน่อยไหมครับเพราะว่าตัว rebound มันได้เปรียบนะฮะยิงกดดันฝั่งตรงข้ามหน่อยไหมครับเราส่งมาแบบนี้ให้ซากุเล่นก็โดนตบไปอีกครับอาจจะเป็นการตบลูกลงด้วยนะครับตะกี้เพราะว่าซากุยิงไม่ลงหลายลูกแล้วนะฮะเนี่ยฮะตะกี้น่าจะเป็นลูกลงนะครับแล้วโดนตบไปทำให้ต้องมาเก็บ stack ในการชูตใหม่นะครับ จังหวะนี้การซ่าส่งที่ SG ครับหมุนตัวมายังไม่ยิงอีกเหรอครับโอ้โหแล้วโดน steal ไว้ด้วยครับการซ่าลูกนี้ปล่อยบอลมาได้แต่ว่าติดรบกวนแบบนี้แล้ว rebound ไว้ได้ครับซากุคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า SG ไม่เป็นคนยิงนะครับมันจะไม่ได้ใช้ข้อได้เปรียบในการที่สองเซนเตอร์ rebound เลยนะครับ โอ้แล้วยังไม่ยิงอีกครับส่งใกล้ๆแบบนี้แล้วยิงสวนหน้าไปแบบนี้โอ้โหยัง rebound ไว้ได้อยู่ครับจะไม่แยกออกไปเล่นหน่อยเหรอครับโอ้โหแล้วลูกนี้โอดะโดนตบไปได้ครับต้องบอกว่าเกมป้องกันทำได้ดีจริงๆครับสำหรับทีม boysick ลูกนี้ติดรบกวนนิดนึงแล้วยังไม่ลงอีกครับจังหวะนี้ลิง rebound ได้อีกแล้วครับสองลูกแล้วนะฮะลูกนี้ boysick dash ล้มมาดึงเชิงนิดนึงแล้วโยกมายิงแบบโล่งๆโอ้โห step คือแบบมีคลาสจัดๆครับ หลอกโง่เลยฮะช็อตนี้ SG ยังคงไม่ยิงต่อไปแล้วติดรบกวนไม่ลงอีกแล้วครับเนี่ยฮะคือถ้าให้ซากุยิงแบบนี้โอดะมันจะแพ้ rebound นะฮะจังหวะนี้ fade shoot มารบกวนรุนแรงแล้ว ulti แสงเขียวมาแล้วครับเป็นลูกลงฮะแปดต่อศูนย์แล้วครับ ต้องบอกว่าไม่มีทรงเลยครับ จังหวะนี้ฮะส่งไปที่ซากุอีกครั้งหนึ่งครับโอดะออกไปรอเก็บบอลข้างนอก ulti มิซึอิยังไม่มาเลยนะเพราะทำแต้มไม่ได้เลยครับเกมนี้จังหวะนี้ครับ flipping shoot มาก็เป็นลูกลงแล้วครับ แปดต่อสองครับไล่มานิดนึงฮะ ulti ของมิจี้ยังอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับแล้วก็แสงเขียวฟูจิมะมาแล้วแบบนี้ shoot พื้นที่โล่งก็เสร็จเลยครับ เกมป้องกันต้องบอกว่าไม่เอาอะไรเลยนะของตัว match up นะฮะ SG โนหนึ่งยังไม่ยิงครับยังสวยเพื่อน dunk แบบนี้ก็โดนตบอีกครับโอ้โหคือเพื่อนไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วเพื่อนโดนทุกกระบวนท่าแล้วนะฮะตอนนี้แล้วเป็นโอดาชูลงไปครับสี่ต่อสิบครับ มีสอง rebound หนึ่งตัวเก็บบอลยังไม่กล้ายิงนะจิโนไซมี ulti แล้วลูกนี้ boysick shoot ลงไประเบิดแสงเขียวครับผม ulti ใกล้จะมาแล้วนะฮะสำหรับมิจจี้ใกล้ได้เวลาเล่นแล้วหรือเปล่าครับมีโอกาสตามทันเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าได้แต้มใน play นี้นะฮะเรา shoot ลงไปโอ้โหยัง rebound ได้สวยครับจิโนไซเอาเรื่องจัดๆแล้วลิง ulti มาแบบนี้ไม่มีใครตบได้ครับ คือต้องบอกว่าการเล่นของมิจจี้นี่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่เกมรับการ์ดก็ต้องกันได้บ้างนะครับไม่งั้น timing ในการใช้ ulti มันจะไม่มาแล้ว ulti มาแล้วแบบนี้ฟูจิมะตบไว้ได้สวยครับ Phantom Block ฮะ โอ้โห boysick มาอีกรอบหนึ่งครับตบไปสองเม็ดแล้วครับจังหวะนี้ แล้ว step back fade away โอ้โหจังหวะตบพร้อมกันครับลิงกับฟูจิมะแล้วเป็นลูกลงครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบสี่แล้วนะยังมีความหวังอยู่นะถ้ากัน play นี้ได้นะครับจิโนไซบอกถ่วงเวลาครับ boysick ส่งไปที่จิโนไซครับแล้วลูกนี้ boysick ยังไม่ shoot จิโนไซไม่ยอม shoot นะครับโอ้โหอยากจะถ่วงเวลามากกว่าแล้วส่งมาที่ลิงกลับมาเซตที่ฟูจิมะอีกครั้งหนึ่ง boysick shoot ไปลูกนี้แล้วเป็นลูกลงครับ สิบหกต่อเจ็ดแล้วฮะจะทันหรือเปล่าครับต้องรีบเล่นนะครับ ต้องรีบเล่นนะฮะแล้ว shoot สวนหน้ามาแบบนี้โอ้โหกล้ามากครับแล้วโดนตบไป step back มาปล่อยบอลออกไปได้ครับแล้วลิง rebound ไว้ได้อีกแล้วครับ อาจจะตบลูกลงไปนะครับแล้วลูกนี้ ulti ของจิโนไซมาก็เรียบร้อยเลยครับอาจจะเป็นลูกปิดเกมหรือเปล่าครับ สิบแปดต่อเจ็ดแล้วครับเหลือเวลาแค่ห้าสิบสองวินาทีเท่านั้นแล้ว shoot สวนหน้ามาแบบนี้ โอ้โห แตกจังหวะนี้โอ้โห fade ดูง่ายเกินไปหรือเปล่าครับตกไปห้าเม็ดแล้วครับฟูจิมะ PG ตัวสำรองแล้วลูกนี้จิโนไซซ้อนได้สวยครับให้เพื่อนเล่นหน่อยไหมครับโอ้โหโดนตบแบบนี้หัวโนหมดแล้วนะฮะ แล้วลูกนี้ครับรบกวนรุนแรงก็ไม่ลงด้วยแล้วลิง rebound ไว้ได้อีกแล้วครับแตกสลายแล้วหรือเปล่าสำหรับทีมของ เอส จี โน หนึ่ง จังหวะนี้โอ้โหออกมายิงพื้นที่โล่งแต่ว่าไม่ลงครับ combo นี้สวยจัดแล้ว tip in ลงไปได้ครับ การเล่นต้องบอกว่าเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะยี่สิบต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ ulti หมดไปแล้วครับตบจน ulti หมดแล้วลูกนี้ยิงพื้นที่โล่งไปครับยี่สิบต่อเก้าครับ สิบเก้าวินาทีสุดท้ายเท่านั้นครับต้องมาดูกันว่าทีมของ boysick จะเล่นยังไงครับจังหวะนี้ครับส่งบอลมาที่ลิงครับกลับมาที่ฟูจิมะครับ ลูกนี้ยังเล่นไม่ได้มาที่ลิงแล้ว quick dunk ลงไปครับสวยงามครับ เกมนี้ลิงไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเก็บบอลมันไม่มีนะครับทำให้ฟูจิมะเนี่ยส่วนมากจะเล่นเองซะเยอะนะฮะแล้วลูกนี้ตก ulti อีกครับโอ้โหฟอร์ม PG ตัวสำรองแบบนี้เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับเพราะว่าฟูจิมะก็คือนายตัวสำรองเหมือนกันนะครับในการ์ตูนแล้วก็เป็นทาง boysick ชนะไปยี่สิบสองต่อเก้าต้องบอกว่าเล่นแบบไม่มีทรงเลยครับในเกมนี้ คือต้องบอกว่า comp ในเกมนี้นะครับแอบสูสีนะครับได้เปรียบเป็นคนละแบบนะครับแล้วก็ boysick ทำไปสิบสองคะแนนเจ็ดบล็อกหนึ่ง steal เลยนะครับจิโนไซด์หกแต้มหก rebound สี่บล็อกนะครับแล้วก็ไวโอเลนสี่แต้มสี่ rebound หนึ่งบล็อกด้วยการซ่าทำไปได้แค่หนึ่ง rebound สองแต้มเท่านั้น SG โนหนึ่ง สามแต้มแล้วก็ที่เหลือคือศูนย์หมดเลยนะได้เก็บบอลมานิดหน่อยนะครับฟิปปิ้งเชอรี่ในเกมนี้ยิงไม่ยิงไม่ลงเลยนะต้องบอกว่าลูกลงเนี่ยไปโดนตบนะทำให้แต้มเนี่ยมันค่อนข้างขาดนะครับแล้วก็ในเกมนี้นะครับคนที่เล่น SG นะครับจำเป็นที่จะต้องปล่อยบอลให้ได้เพื่อใช้ความได้เปรียบในการ rebound และเก็บบอลนะฮะเพราะว่าทางทีมของ boysick เนี่ยต่อให้ฟูจิมะตบได้มันก็ไม่มีตัวเก็บบอลอยู่ดีครับเพราะว่าตัวมันช้าหมดเลยลิงมันคงไม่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 มาเก็บบอลให้อยู่แล้วอันนี้ผมวิเคราะห์จากการดู line up เลยนะเพียงแค่ SG ปล่อยบอลได้ก็จะสามารถชนะในเกมนี้ไปแล้วแต่ว่าเกมนี้ได้ไปแค่สามคะแนนเท่านั้นต้องบอกว่าการเล่นของ PG ตัวสำรองกับผู้เล่นที่เก่งแต่ปากนี่คือคนละคลาสเลยนะครับใช้คำแบบนี้เลยว่าคนละคลาสนะฮะก็ จี จี ครับ โอเคครับมาดูในเกมนี้กันบ้าง SG โน หนึ่งนะไม่เล่นแล้วครับ SG โดนตบเป็นขี้เลยครับแล้วก็มากับจิลแอคเคอร์แมนกับแมดมุกกี้นะเป็นทีมที่เพิ่งแพ้ SG ไปในรายการเล่นเก่งปากเก่งแล้วก็มีจิโนไซอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็ boysick ฟูจิมะเหมือนเดิมตามด้วยทอร์สิจากทีมละสิเกมมิ่งนะครับ comp ต้องบอกว่าทางทีมของ boysick ดูดีกว่าเยอะเลยเพราะใครๆก็รู้ว่าไอคนนี้มันเล่นเซนเตอร์โคตรกากนะฮะแล้วก็จิลกับแมนมุกกี้น่าจะเล่นลำบากแล้วในเกมนี้นะเพราะว่าไม่มีตัว rebound แน่ๆนะเกมป้องกันน่าจะไม่เอาด้วยนะฮะแล้วเป็น boysick ครับได้บอลมาก่อนลูกนี้ fade ยิงครับแล้วส่งมาที่จิโนไซใน comp นี้นะครับจิโนไซอาจจะต้องเป็นคนที่เน้นการปล่อยบอลอาจจะเป็นตัวทำแต้มหลักนะฮะเพราะว่ามีซากุคอย rebound อยู่นะครับเพราะว่า SG โน หนึ่งนี้น่าจะไม่สามารถหยุดจิโนไซได้อยู่ลูกนี้โดนตบไปได้สวยครับ จิโนไซเอ็ก แล้วชูดพื้นที่โล่งแบบนี้ครับยัง rebound ไว้ได้อยู่ครับท้อละสี่ครับ boysick ลูกนี้โยกมายิงยังปล่อยบอลไม่ได้นะครับมีเร็วต่างตามประกบแบบนี้ฟูจิมะจะแอบเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะมีโอกาสโดน steal นะฮะแล้วก็ตัวมันค่อนข้างเร็วนะฮะ จังหวะนี้ครับจิลอัคเคอร์แมนนะครับเลี้ยงมาที่มุมสนามครับแล้วส่งมาที่ลิงแบบนี้ครับซากุยังตบไว้ได้ครับต้องมาเล่นเซตใหม่แล้วลูกนี้ fade มาก็โดน boysick ตบไว้อีกครับลิงยังเก็บบอลไว้ได้อยู่นะครับ โอดาไปดึงหน้าหน่อยไหมครับดึงหน้าเซนเตอร์หน่อยไหมฮะวิ่งแบบนี้มันทับลายกับลิงนะครับแล้วลูกนี้ fade มาครับพื้นที่โล่งครับแล้วลงไปครับสี่ต่อสองครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยเล่นในโปรลีกหรือเปล่าเลยไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงนะครับสำหรับโอดะในเกมนี้นะฮะแล้วลูกนี้ปล่อยบอลมาพื้นที่โล่งแล้วไม่ลงครับ rebound ไว้ได้อยู่ครับลูกนี้เป็นลูกลงนะฮะแล้วลงไปแล้วพื้นที่โล่งครับหกต่อสองครับ เกมดูสบายๆนะปล่อยบอลเรื่อยๆครับสำหรับ PG ครับสองเซนเตอร์เราเล่น PG คือเราแค่ปล่อยบอลครับง่ายมากนะครับใน comp นี้ แล้วลูกนี้โอดะ rebound ไว้ได้ครับจังหวะนี้ส่งมาให้ลิงเรา dunk ลงไปติด turnover ยัง rebound ไว้ได้อยู่นะฮะ ทำได้ดีครับจังหวะนี้จิลแอคเคอร์แมนครับส่งมาที่ลิงแบบนี้ step back มาแล้วโอ้โหตบไม่โดนนะ boysick แล้วเป็นซากุ rebound ลูกนี้ไว้ได้ครับมีโอกาสขึ้นนำหกคะแนนแล้วนะครับ boysick fade มายิงแล้วเป็นลูกลงแล้วโดนตบด้วยนะครับ ลิงเก็บบอลไว้ได้อยู่ครับ play นี้ครับจิลแอคเคอร์แมนครับจะเล่นยังไงครับส่งมาที่ลิงแบบนี้คือเขาตบแน่นมากเลยนะครับคือโอดาจะไม่ดึงหน้าหน่อยครับดึงหน้าเซนเตอร์หน่อยไหมฮะ ไม่งั้นแบบนี้คือลิงมัน dunk ลำบากนะเพราะเซนเตอร์มันรอตบอย่างเดียวเลยนะฮะจังหวะนี้ boysick ครับเลี้ยงบุกมาแล้วยิงพื้นที่โล่งอีกแล้วครับโอ้โหคือต้องบอกว่าเวลาที่ฟูจิมะ side step ไปเนี่ยเซนเตอร์ต้องออกมาโซนนะฮะไม่งั้นโดนปล่อยบอลรัวๆแบบนี้ไม่ค่อยดีครับ จังหวะนี้ลิงออกมาก็โดนตบอีกแล้วเก็บบอลไม่ได้ด้วยครับ boysick ลูกนี้ dash มาแล้วโยกมายิงลูกนี้ไม่ลงแน่นอนครับ แล้วโอ้โห combo tip in ฮะคะแนนนำห่างเป็นสิบต่อสี่แล้วครับเกมเริ่มดูจืดแล้วเพราะว่าความห่างผู้เล่นมันเยอะเกินไปนะครับในเกมนี้ จิวเวอร์แมนนะครับส่งที่โอดะโอ้โห step back มายิงแบบนี้แล้วใคร rebound ครับ เรียบร้อยเลยฮะ เราโยกไปยิงพื้นที่โล่งครับเรียบร้อยครับ ulti แสงเขียวมาตั้งแต่สองนาทีครับเราได้ได้ชุดลงไปด้วยนะแบบนี้เล่นอีกประมาณ play หนึ่งนะครับน่าจะได้ ulti แสงเขียวปาฏิหาริย์แล้วชูดลูกนี้มาได้ดีครับ เรียวตะแสกหน้าไปเลยครับ สิบสองต่อหกครับ
全国ナンバーワンだ。
จังหวะนี้ฟูจิมะขึ้นมายังเล่นไม่ได้แล้วโดนตัดบอลไปแล้วครับเนี่ยฮะต้องระวังนะครับเวลาส่งนะครับมีโอกาสโดนตัดบอลสูงมากครับ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เราเรียวตะ fade ลงไปครับคะแนนไล่ขึ้นมาเป็นแปดต่อสิบสองนะครับ ซากุลูกนี้ยังเล่นไม่ได้ต้องระวัง steal นิดนึงนะฮะแล้ว boysick ลูกนี้หน่วงชูดมาครับไม่กล้าส่งข้ามฟากแล้วลูกนี้ชูดไปเป็นลูกลงครับ ระเบิดแสงเขียวมาแล้วครับตอนนี้ ulti มาตลอดนะฮะ ตอนนี้น่าจะหยุด boysick ยากแล้วนะครับสำหรับทีมของโอดะนะฮะ แมนมุกี้ ulti มาแล้ว boysick ตกไปได้ครับเอาเรื่องจัดๆจังหวะนี้โอดะทำอะไรครับระวังโดน steal นะฮะแล้วลิงชูดมาติดรบกวนนิดนึงครับแล้วเป็นลูกลงด้วยครับ ไล่มาเป็นสิบต่อสิบสี่แล้วครับตอนนี้ boysick ลูกนี้ครับ step back มาแล้วเป็นลูกลงครับผมโอ้เหลือร้ายจริงๆครับฟูจิมะตัวนี้ สมแล้วที่เป็นตัวสำรองของทีมก๊อตนะฮะ แล้วจังหวะนี้ครับเรียวตาส่งมาให้ลิงเล่นยากมากครับ โอ้โหแล้วก็โดนตบไปอีกครับต้องบอกว่าโอดะคือหาประโยชน์ในเกมนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วมันต้องไปดึงหน้าแล้วก็เล่นเก็บบอลให้เพื่อนนะฮะจังหวะนี้ครับฟูจิมะก็ชูดพื้นที่โล่งลงไปนะฮะ แมนมุกกี้ครับส่งที่เรียวตาแบบนี้ครับ โอ้โหแล้ว fade มายิง rebound ไว้ได้สวยครับจิโนไซโอ้โหแล้วจิโอเคอร์แมนตอนนี้คือจ้วงยับแล้วนะครับส่งมาที่ฟูจิมะอีกครั้งหนึ่งฮะหมุนตัวมาโยกยิงครับแล้วส่งมาที่จิโนไซ dunk ลงไปครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแล้วครับโอ้โหเกมค่อนข้างขาดพอสมควรเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ โอกาส comeback ยากครับในเกมนี้จังหวะนี้ลิงครับ ยังเล่นไม่ได้ครับส่งมาที่โอดะแบบนี้โอ้โหทำอะไรครับ กลับส่งให้ที่ลิงอีกครั้งดีไม่โดน steal นะครับตะกี้จังหวะนี้ส่งมาที่ลิงครับ quick dunk ไม่ได้ครับจะเล่นยังไงแล้ว fade มาแบบนี้ boysick รู้ทันครับเก็บบอลไว้ได้ครับโอดะแต่ว่าไม่ทันฮะเวลาหมดไปก่อน บอลมาอยู่ที่ boysick อีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้หมุนตัวมาแล้วพื้นที่โล่งก็เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีคนมาซ้อนเลยครับด้านในมันต้องซ้อนฟูจิมะนะครับคนที่เล่นวงในไม่งั้นฟูจิมะทำแต้มสบายๆเลยครับ มุมอร่อยเลยครับมุมนี้ จังหวะนี้โอ้โห step back มาก็โดนตบอีกครับแล้วลูกนี้ครับ ส่งบอลมาที่ฟูจิมะชูดพื้นที่โล่งไม่ลงนะฮะยัง rebound tip in ไว้ได้อยู่ครับสำหรับจิโนไซครับยี่สิบห้าต่อสิบไปแล้วครับ คือคะแนนนี่คือ สองจุดห้า เท่าไปแล้วนะฮะ ลูกนี้ครับเดียวตาชูดมาได้ดีครับสิบสองต่อยี่สิบห้าแล้วนะครับ ตบหน่อยไหมฮะวงในไม่งั้น boysick คือโยกยิงรัวๆนะครับเนี่ยจะหน่วงยิงฮะเรากลับมาที่ boysick อีกครั้งหมุนตัวส่งมาแล้ว dunk ไปโดนตบได้ครับ จังหวะนี้จิโนไซคืนที่ boysick ฮะ boysick ทำไงครับโยนบอลไปแล้วพุ่งออกมายิงแบบนี้โอ้โห step นี้โคตรสวยครับ คือหมุนตัวส่งให้เพื่อน เข้าไป dunk นะฮะ dunk ส่งแล้วตัวเองออกมายิงสามแต้มครับโอ้โห step นี้คือต้องจดฮะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เอาเรื่องจัดๆครับ งงเป็นหมาเลยครับช็อตนี้ เล่นอีกรอบนึงไหมฮะแล้วโยนบอลขึ้นไปเนี่ยโดนอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้คือทีมตรงข้ามแบบแตกสลายครับ play นี้คือแบบสวยจัด เอาไปใช้ได้นะ combo นี้เอาเรื่องเลยครับแล้วแบบดูเท่ด้วยครับจังหวะนี้ครับ ulti โอดามาครับไม่ทันแล้วฮะสิบหกต่อสามสิบเอ็ดครับเกมค่อนข้างขาดนะครับในเกมนี้ต้องบอกว่า comp ของทาง boysick นะครับแอบเล่นง่ายนะนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เป็นหนึ่งการ์ดนะครับแล้วก็สองตัว rebound นะมันจะเล่นค่อนข้างสบายนะครับเพราะว่าแค่ปล่อยบอลได้ก็ชนะแล้วแล้วทำไปได้สิบเก้าคะแนนกับอีกสามบล็อกนะจิโนไซได้ไปสิบแต้มสาม rebound สองบล็อกนะทอร์สิสองแต้มห้า rebound สามบล็อกในขณะที่แมนมุกี้ได้ไปหกคะแนนกับอีกหนึ่งบล็อกเอจิโนหนึ่งนะฮะได้ไปสองแต้มสอง rebound นะฮะสองเก็บบอลแล้วก็จิวเออร์เคอร์แมนในเกมนี้แปดแต้มครับคือต้องบอกว่าถ้าไม่มีจิวนี่แต้มแบบเละเละเลยนะครับในเกมนี้ครับต้องบอกว่าจิวนี่คือยังหาโอกาสในการทำแต้มได้ดีอยู่นะครับในเกมนี้แล้วก็ จี จี เป็นทีม boysick PG ตัวสำรองทีมก๊อตชนะไปอีกแล้วโอ้โหสะกดคำว่าชนะเป็นไหมครับเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ ก็มีให้ดูกันแบบ สอง เกมเต็มๆเลย เกมแรกเล่น SG นะครับ เกมที่ สอง เล่นเซนเตอร์ ต้องบอกว่าเล่นเซนเตอร์ผมแนะนำว่าอย่าเล่นเลยครับ เพราะว่าเล่นแล้วภาระเพื่อน ผมเห็นแล้วแบบสงสารเพื่อนมาก ไม่ว่าจะเป็นการ rebound การบล็อก การยืนโซนป้องกันนะครับทำได้แย่มากนะครับ แล้วกับการเล่น SG ล่ะเป็นยังไง ต้องบอกว่า SG แบบนี้นะผมเห็นได้ทั่วไปนะครับ คือเป็นการเล่นที่แบบปกติมากนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงอวยตัวเองว่าเป็นโนหนึ่งขนาดนั้น เพราะว่าคือผมเวลาผมเล่นเนี่ย เวลาผมเจอคนไหนที่เล่น SG แบบดูมีทรงเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้เล่นดีว่ะ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ว่ากับผู้ชายคนนี้ผมไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็น SG ดาดๆคนหนึ่งที่แบบฝีมือทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าเล่นเยอะแล้วแต้มมันก็ขึ้นก็แค่นั้นเอง แล้วผมก็งงเหมือนกันเวลาที่ผมเข้าไปอ่านในกลุ่มเนี่ย บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเขาก็เก่งนะ เฮ้ยจริงๆเขาเป็นคนที่หาช่องยิงได้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้ดูว่าในเกมเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็น pro player ตัวสำรองทีม top สามของประเทศในปัจจุบันนะครับ ผมดูผมก็รู้แล้วว่าคนไหนเล่นเก่งไม่เก่งเล่นทรงเป็นยังไงนะครับ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเชื่อคนที่ไม่แม้แต่จะติดในลีกรอง หรือว่าคุณจะเชื่อคนที่เป็นตัวสำรองในโปรลีกนะครับ คุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณอยากจะเชื่อใครนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดสินนะ ให้คนดูฟังแล้วตัดสินกันเองแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กับการเรื่องที่เวลาน้องเขาไปตบ pro player อะไรเงี้ย ผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า rank ซีซั่นนี้นะครับ เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นกันชิวๆนะฮะ เพราะว่าเวลาเรากด rank เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอผู้เล่นตึงๆเท่าไหร่หรอก นานๆจะเจอสักทีนึง เวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาเล่นเอาสนุก เขาไม่เล่นจริงจัง เขาเล่นแบบชิลๆนะ เวลาที่แบบเขาแพ้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฉยๆ มันจะมีเด็กน้อยบางคนเท่านั้นนะที่แบบเอ้ยชนะ pro player ว่ากูตบ pro player ได้กูเป็นคนเก่งที่สุดในจักรวาลนะครับ อันนั้นมึงอะหลอนนะครับ อันนั้นน่ะมึงมันหลอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ลงแข่งฮะ แล้วก็ไต่ขึ้นมาให้ได้ครับในซีซั่นสามนะฮะ แล้วผมจะยอมรับว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฝีมือนะครับ อันนั้นก็ลองทำดูแล้วกัน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเวลาเล่นเล่นเก่งปากเก่งก็เห็นตบทีมโปรได้ คือผมจะบอกว่าการแข่งกับการเล่นแมตช์การกุศล การเล่น rank มันไม่ได้เหมือนกันเลยครับ มันอยู่คนละโลกนะครับ เวลาที่คุณเล่น rank นะครับ คุณก็ไม่เจอใครก็ไม่รู้ ทีมเราใครก็ไม่รู้ เวลาเล่นกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนเก่ง คนกาก คนสามัญชน มันแพ้ชนะกันได้หมดครับ ในแข่งนะครับ ในแข่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ในแมตช์การกุศลอย่างเล่นเก่งปากเก่ง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะผมเห็นในเวลาคุณเล่นอย่างเงี้ยนะ คุณก็จะมี condition ที่คุณได้เปรียบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้เล่น SG ตัวที่คุณถนัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแมตช์แข่งขึ้นมาล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาก็สามารถแบน SG ได้ แบนตัวที่คุณถนัดออกไปได้ แล้วคุณจะมีปัญญาทำอะไรได้ ในเมื่อเกมที่เห็นคุณเล่นโอดะเล่นหมาไม่แดกเลยนะ แล้วเที่ยวไปพิมพ์ในแชทว่า เฮ้ย ถ้าเกมนี้ผมเล่นโอดะชนะไปแล้วเล่นอย่างกาก เล่นแบบนี้อย่าสะเอะปากเก่งนะครับ มันดูเสร่อมากนะครับ ผมจะบอกไว้แค่นี้แหละ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงแบบใส่ใส่เยอะขนาดนี้ เพราะผมรู้สึกว่าอ่านแล้วรู้สึกว่า อยากจะให้สังคมบางส่วนได้รับรู้ว่าคนเนี้ยนะครับมันหลอนขนาดไหนนะครับคือเรื่องฝีมือเนี่ยไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้เก่งนะครับเพราะว่าผมเจอมาหลายเกมแล้วผมแบบชนะจนแบบรู้สึกเบื่อแบบเบื่อเบื่อเบื่อมากไม่ได้อยากจะทำ อี พี ต่อไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าชนะไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับการที่ผมไปแบบชนะทีมอื่นในโปรลีกผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่าเยอะนะครับยังไงก็อ่ะดูกันต่อไปแล้วกันนะ feedback ดีผมก็อาจจะลงไปเรื่อยๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกมแพ้บ้างก็ได้นะครับจะได้ดูแบบเฮ้ยดูมีอะไรหน่อยไม่งั้นชนะรัวๆมันก็น่าเบื่อจริงๆป่ะนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันแล้วก็สำหรับใครที่รอดูลูโคว่านะครับวันนี้เดี๋ยวผม stream ทาง Twitch นะครับน่าจะเป็นเวลาประมาณสักห้าโมงถึงหกโมงนะฮะยังไงก็เจอกันถ้าผมแบบเซียนมากๆก็อาจจะเป็นสี่โมงเย็นก็ได้ยังไงก็รอชมกันละกันสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ